สวัสดีครับเพื่อนๆนะครับ map ใหม่ก็เข้ามาแล้วเนาะ ตั้งแต่ RO 2.0 นะอัพเข้ามานะครับ ผมก็ยังไม่ทันได้ไปฟาร์มเลยสักทีนะ ไปฟาร์มมาทีสองทีเองนะครับ ยิงไม่ค่อยเข้านะครับ หาขยะตัวนี้ยากมากเลยนะครับ เนี่ย ตัวนี้มันไม่ใช่เอาไว้สำหรับอัพสัตว์เลี้ยงนะครับ ใน map ใหม่นะครับผม <coughs> วันนี้เราจะหายังไงถ้าเกิดเราอยากไปปุ๊บยิงมันไม่ค่อยเข้าอย่างเงี้ยครับ ถ้าเกิดคุณเคยฟาร์ม map ต้นไม้มาแล้วนะครับ คุณจะมีหัวกะโหลกเพียบเลยนะครับ ให้คุณมาทำการแลกตรงนี้เลยนะครับเนี่ย NPC อยู่ตรงนี่นะครับปายอนนะครับปายอนล่างนะครับ ประมาณตรง NPC เลยจะมีกิจกรรมทุกวันนะ ปุ๊บกดเข้ามานะครับคุณสามารถแลกได้นะครับผม อย่างไรก็ช่วยได้หน่อยหนึ่ง นะครับ วันละ2ครั้งนะครับผม เราลองไปแมปใหม่กันเลยดีกว่า <coughs> ที่ผมแนะนำให้ไปฟาร์มนะครับนะ น่าจะเป็น ม้าดำนะ เปลี่ยนเอาพ่อค้าไปดีกว่า ได้วิ่งไวหน่อย นะครับ <coughs> เดี๋ยวไปดูราคาการ์ดก่อนดีกว่า ราคาการ์ดมันราคาตกใบละเท่าไหร่นะฮะ เพื่อลุ้นนะครับ ดูราคาการ์ดก่อน นี่นะครับ ใบละ7 ล้านนะครับผม ถ้า7 ล้านไม่เท่าไหร่นะครับ เราสนนี่เลยครับ damage มอเตอร์ MVP และมินิบวก ปลด 1% นะครับ ข้างล่างเห็นไหมครับ รางวัลปลดล็อกนะครับ สำหรับผมก็ยังไม่ได้นะครับ ถ้าฝากอีกก็ได้อีกนะ โอเค เราไปดูกันเลย <coughs> โอเคนะครับ เมื่อเรามาถึงแล้วนะครับ จุดฟาร์ม <coughs> จุดฟาร์มจะอยู่ทางด้าน ขวานี่เลยนะครับ เนี่ย ดูตรงแผนที่นะครับ เนี่ย เห็นไหมครับ ตรงนี้เลยนะครับ ทำมาเลย เนี่ยจะอยู่ช่วงบนตรงนี้เลยนะครับนะ พี่ม้าดำจะเกิดเยอะนะครับ <coughs> เรามาดูการ์ดกันก่อน นะครับ การ์ดต้องใส่เป็นวัว2ใบนะครับ เป็นโจมตีขนาดใหญ่เนาะ แล้วส่วนแหวน ประดับผมได้เป็นซานต้าโบลิ่ง2ใบนะครับ แล้วก็ Dark Shadow นะครับ อีก1ใบนะครับ ในการฟาร์มตรงนี้นะ ฟาร์มเฉพาะตัวนี้อย่างเดียวนะ แล้วคราวนี้สำหรับเพื่อนๆที่ damage ยังไม่ถึงนะครับ แนะนำนะครับ นี่นะครับ ไอตัวฟ้าเนี่ยนะครับ <coughs> ผมก็เนี่ยเพิ่งเก็บเวลให้มันได้แค่30นะ ถ้าคุณอยากยิงแรงขึ้นนะครับนะ คุณต้องอัพ skill กับอัพหินอะไรให้มันเนี่ย พวกนี้นะครับเนี่ย ATK เพิ่ม 2,500 อะไรอย่างเงี้ยนะครับ คุณต้องอัปเกรดให้มันนะครับเนี่ยเห็นไหมมันก็จะบอกอยู่ว่าใช้อะไรเท่าไหร่เท่าไหร่มั่งนะครับ แต่ ถ้ายังไม่แรงอีกนะ อัพ skill มันเพิ่มก็ได้ครับเนี่ย skill ของมันนะครับ แนะนำนะครับเป็น skill ตัวนี้เลยนะครับ เนี่ย คุณดูลงนะ เนี่ย อัพ skill นี้นะครับเลเวล1นะครับ มันผมจำไม่ได้มันใช้เลเวลเท่าไหร่อ่ะ น่าจะเป็นเลเวล1แหละ อันนี้เลเวล1แล้วค่อยมาในอันนี้นะครับ อันนี้เลยนะครับ อัพไปเลยนะครับ ช่วยคุณได้เยอะเลยนะครับผม <coughs> ถ้าใครเหลือๆแล้วก็มาอัพหินนะครับ หินอันนี้ของมัน ที่ผมแนะนำนะ น่าจะเป็น เนี่ยหินตัวสีแดงตัวเนี้ย จะเพิ่ม damage ให้คุณได้มากเลย จะทำให้การฟาร์มของคุณง่ายขึ้นเยอะนะครับ นะ แต่ผมยังขาดอีกนิดหน่อยนะเนี่ย นะครับ <coughs> อีก200นะครับนะ อันอื่นผมมองว่ายังไม่ค่อยจะ max HP นี่ไม่จำเป็นเท่าไหร่ เอาเน้นอัพสีแดงนะครับ หินสีแดงนะครับ กับ สีเหลืองไว้ก่อนเนาะ เพื่อเพิ่ม ATK นะครับนะ ในการฟาร์มนะ ว่าจะดีที่สุดแล้ว โอเคนะครับ วันนี้ผมก็มาบอกเทคนิคนิดน้อยนะครับ เผื่อคนที่ยังไม่รู้นะครับ เดี๋ยวคลิปต่อไปเดี๋ยวผมจะมาลองฟาร์มดูนะครับว่า <coughs> มันจะ drop การ์ดจริงไหมกี่วันกว่าจะ drop นะครับ ผมจะมาลองฟาร์มที่นี่ยาวๆเลย โอเคนะครับวันนี้ก็เดี๋ยวลาไปก่อนเดี๋ยวมาเจอกันคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ